โครงการสัมมนา เรื่องการท่องเที่ยววิถีไทย ส่งเสริมวัฒนธรรมท้องถิ่นยุคโควิด สิบเก้า และการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมยุคโควิด สิบเก้า ภายใต้กิจกรรมการจัดสัมมนาออนไลน์ท่องเที่ยววิถีไทย ส่งเสริมวัฒนธรรมท่องเที่ยวยุคโควิด สิบเก้า คณะวิทยากร หนึ่ง นางสาวรามาวดี มัธยัสถ์ สอง นางสาวจิรภิญญา คนเที่ยง สาม นางสาวเกศณีย์ เวลาดี และ สี่ นางสาวฐานิกา เขียดเขียว นักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตตรัง การท่องเที่ยววิถีไทย ส่งเสริมวัฒนธรรมท้องถิ่นยุคโควิด สิบเก้า ที่มาและความสำคัญของโครงการสัมมนา สืบเนื่องจากการชะลอตัวของจำนวนนักท่องเที่ยว ซึ่งเป็นผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบทางการเมืองที่เกิดขึ้นในประเทศไทย เป็นผลให้รายได้หลักของประเทศที่มาจากภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยวต้องถดถอยไม่บรรลุตามเป้าหมาย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยในฐานะหน่วยงานรัฐวิสาหกิจที่มีบทบาทในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคม ตระหนักถึงความจำเป็นที่จะเร่งขับเคลื่อนการตลาดและการประชาสัมพันธ์ภาพลักษณ์ สร้างความเชื่อมั่นแก่นักท่องเที่ยว รวมทั้งส่งเสริมและฟื้นฟูการท่องเที่ยวให้คึกคักอย่างต่อเนื่อง ตามนโยบายของรัฐบาล เพื่อสร้างการรับรู้ภาพลักษณ์ด้านบวกของประเทศไทยให้กลับคืนมาโดยใช้ความสงบของบ้านเมือง ความรัก ความสามัคคี ความปลอดภัย และความเป็นอยู่แบบไทย ให้นักท่องเที่ยวต่างชาติได้เข้าถึงวิถีไทยและเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ รวมถึงนักท่องเที่ยวกลุ่มเดินทางซ้ำและกลุ่มที่ไม่เคยมาท่องเที่ยวในประเทศไทย ได้เข้ามาเรียนรู้และสัมผัสเอกลักษณ์วิถีความเป็นอยู่แบบไทย ผ่านทางสินค้าและบริการทางการท่องเที่ยวที่ให้ทั้งคุณค่าและมูลค่า วัตถุประสงค์ของโครงการ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมท้องถิ่น โดยนำอัตลักษณ์ที่โดดเด่นของชุมชนท้องถิ่นมาเป็นสิ่งจูงใจเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเยี่ยมเยียนในยุคโควิด สิบเก้า สอง ส่งเสริมกิจกรรมของกลุ่มเครือข่ายทางด้านวัฒนธรรมท้องถิ่นในการสร้างสรรค์เรียนรู้ทางด้านศิลปวัฒนธรรม สาม เพื่อสร้างสรรค์ชุมชนให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมท้องถิ่นอย่างมีคุณค่า สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจได้อย่างยั่งยืน ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมท้องถิ่นและรักษาวัฒนธรรมท้องถิ่นให้อยู่คู่กับท้องถิ่น เพื่อปลูกจิตสำนึกให้กับนักท่องเที่ยว สอง ได้เรียนรู้ทางศิลปวัฒนธรรม รวมทั้งฟังบรรยายจากผู้ดูแลการส่งเสริมการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม กลุ่มเป้าหมาย กลุ่มนักเรียน นักศึกษา และวัยทำงาน การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมยุคโควิด สิบเก้า ที่มาและความสำคัญของโครงการสัมมนา การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม เป็นแนวคิดที่ถูกใช้ในแวดวงการท่องเที่ยวอย่างหลากหลายความหมาย บ้างก็หมายถึงโฮมสเตย์ บ้างก็หมายถึงการชมการแสดงแสงสีเสียงอลังการในโบราณสถานแห่งชาติ บ้างก็หมายถึงการชมการแสดงทางวัฒนธรรม บ้างก็หมายถึงการไปตลาดน้ำ บ้างก็หมายถึงการไปเที่ยวหมู่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นในความหมายใดก็ตาม การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมกำลังได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยว ซึ่งทำให้องค์กรภาครัฐหลายองค์กรได้หันมาให้ความสำคัญในการใช้ทุนทางวัฒนธรรมของแต่ละชุมชนมาพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวขึ้น นโยบายของรัฐบาลมีเป้าหมายในการนำทุนทางสังคมและวัฒนธรรมที่สะสมมาตั้งแต่อดีตมาเพิ่มรายได้จากการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ เชิงวัฒนธรรม เชิงสุขภาพ และสปา ที่มีคุณภาพและมีมูลค่าเพิ่มสูง การพัฒนาการท่องเที่ยวที่เชื่อมโยงธรรมชาติ ศิลปะ วัฒนธรรม และวิถีชีวิตชุมชน และการนำเอาทุนทางวัฒนธรรมของประเทศมาสร้างคุณค่าทางสังคม และเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ โดยการนำเอาวิถีชีวิตศิลปะวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นมาสร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างผลิตภัณฑ์และบริการ ให้เป็นวัฒนธรรมเชิงสร้างสรรค์ที่สามารถต่อยอดไปสู่อุตสาหกรรม ขอโทษค่ะ ที่สามารถต่อยอดไปสู่อุตสาหกรรมทางวัฒนธรรม โดยเชื่อมโยงทั้งมรดกวัฒนธรรม ผลิตภัณฑ์ชุมชน และกิจกรรมทางวัฒนธรรม ควบคู่ไปกับการเปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลรักษา อนุรักษ์ ฟื้นฟู และบูรณะมรดกทางวัฒนธรรม วัตถุประสงค์ของโครงการ หนึ่ง เพื่อสร้างความเข้าใจให้กับประชาชนเกี่ยวกับการพัฒนาเมืองท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม สอง เพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์พื้นที่ให้สวยงามดึงดูดนักท่องเที่ยว รองรับการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม สาม เพื่อสืบสานศิลปวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียม ประเพณีท้องถิ่นของชุมชน สี่ เพื่อเพิ่มปริมาณนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเข้ามาท่องเที่ยวในชุมชน ห้า เพื่อสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมให้กับประชาชน ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง ได้จัดกิจกรรมท่องได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมท้องถิ่นและรักษาวัฒนธรรมท้องถิ่นให้อยู่คู่กับท้องถิ่น เพื่อปลุกจิตสำนึกให้กับนักท่องเที่ยว สอง ได้เรียนรู้ทางศิลปวัฒนธรรม รวมทั้งฟังบรรยายจากผู้ดูแลการส่งเสริมการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม สาม ได้สร้างความเข้าใจให้กับประชาชนเกี่ยวกับการพัฒนาเมืองท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม สี่ ได้ปลุกจิตสำนึกสืบสานวัฒนธรรม และขนบธรรมเนียมประเพณีท้องถิ่นของชุมชน กลุ่มเป้าหมาย กลุ่มนักศึกษา นักเรียนและวัยทำงาน
รายละเอียดของการจัดสัมมนาครั้งนี้ จัดสัมมนา ณ วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองห้าหกสี่ สัมมนาผ่าน Google Meet เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ประธานในพิธีอาจารย์สิริปุญญากรไกรเทพ เวลาในการจัดกิจกรรม แปดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกา เริ่มโครงการผ่าน Google Meet ลงทะเบียน เข้าร่วมโครงการผ่าน Google Form พิธีเปิดโครงการท่องเที่ยววิถีไทย ส่งเสริมวัฒนธรรมท้องถิ่นยุคโควิด สิบเก้า และการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมยุคโควิด สิบเก้า เก้านาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบนาฬิกา กล่าวความเป็นมาและความสำคัญของโครงการโดยประธานในพิธี สิบนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา วิทยากรบรรยายในหัวข้อการท่องเที่ยววิถีไทยส่งเสริมวัฒนธรรมท้องถิ่นยุคโควิด สิบเก้า โดยนางสาวรามาวดี มัธยัสถ์และนางสาวจิรภิญญา คนเที่ยง สิบสองนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกา รับประทานอาหารเที่ยงตามอัธยาศัย สิบสี่นาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา วิทยากรบรรยายในหัวข้อการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมยุคโควิด สิบเก้า โดยนางสาวเกศณีย์ เวลาดีและนางสาวฐานิกา เขียดเขียว สิบหกนาฬิกา เสร็จสิ้นกิจกรรมและให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมประเมินแบบสอบถามความพึงพอใจผ่าน Google Form เนื้อหาบรรยายหัวข้อการท่องเที่ยววิถีไทยส่งเสริมวัฒนธรรมท้องถิ่นยุคโควิด สิบเก้า การลดการตั้งวงดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ลดโอกาสติดและแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า ในชุมชนได้ การสัมผัสการสัมมนาในวันนี้จะชวนทุกคนคุยการทำงานในรูปแบบออนไลน์เพื่อรักษาระยะห่างแบบ Social Distancing ทุกภาคส่วนจะร่วมกันแชร์ประสบการณ์การท่องเที่ยวในชุมชนที่ยังคงอนุรักษ์วัฒนธรรม และหยุดวงจรระบาดโควิด สิบเก้า ได้อย่างเป็นรูปธรรม เพื่อเป็นการไม่ยอมจำนนกับปัญหา และร่วมกันค้นหาแนวทางใหม่พัฒนาศักยภาพชุมชนของตัวเอง ด้วยการสร้างกระบวนการเรียนรู้ร่วมกันเพื่อเตรียมรับมือกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ยังไม่แน่นอน พวกเราเชื่อว่าการร่วมมือร่วมใจจะเป็นพลังยิ่งใหญ่ สร้างภูมิคุ้มกันหมู่นำพาชุมชนและสังคมผ่าวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน ประชาชนส่วนใหญ่ร่วมมือร่วมใจอยู่บ้านในตอนนี้ ด้วยการไม่ออกไปไหนมาไหนตามคำแนะนำของภาครัฐ และบางส่วนเลือกสื่อสารเพื่อผ่อนคลายความเครียดจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ผ่านคำว่าเที่ยวทิพย์ มีทั้งการบอกเล่าภาพหรือกิจกรรมในอดีต ที่เคยมีประสบการณ์ท่องเที่ยวสถานที่ต่างๆในประเทศ หรือแนะนำวิธีการไปเที่ยวสถานที่ต่างๆที่น่าสนใจ ปรากฏการณ์เที่ยวทิพย์มีประโยชน์และสร้างผลดีต่อบรรยากาศโดยรวมในโลกออนไลน์ สามารถนำมาใช้ต่อยอดเพิ่มคุณค่าและเพิ่มทุนทางสังคมให้กับชุมชนที่มีแหล่งท่องเที่ยวมากมายในประเทศ ได้จากการรีวิวหรือแชร์ประสบการณ์ของคนที่ออกมาโพสต์ หากเราพลิกวิกฤตเป็นโอกาสด้วยการออกแบบทำงานอย่างเป็นระบบ จะเป็นการสร้างคลังข้อมูลเที่ยวที่มีคุณค่า จนอาจนำไปสู่การพัฒนาการท่องเที่ยวโดยชุมชนแบบยั่งยืน เพื่อเตรียมรับมือกับโควิด สิบเก้า ผ่อนคลายชุมชนท้องถิ่นอาจสร้างทริปท่องเที่ยววิถีใหม่แบบ New Normal มากมาย ซึ่งจะเป็นผลดีต่อการกระตุ้นเศรษฐกิจ เชื่อว่าการรีวิวการท่องเที่ยวผ่านคำว่าเที่ยวทิพย์ช่วงนี้ ทำให้การดื่มแอลกอฮอล์ลดลง และลดโอกาสในการแพร่กระจายเชื้อโควิด สิบเก้า ได้อีกทางหนึ่ง
เนื้อหาบรรยายหัวข้อการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมยุคโควิด สิบเก้า การท่องเที่ยวในประเทศไทยถือได้ว่าเป็นภาคอุตสาหกรรมที่ใหญ่เกินกว่าจะล้มเหลว อุตสาหกรรมท่องเที่ยวถือเป็นแหล่งรายได้สำคัญของหลายประเทศในอาเซียน ทั้งจากความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ ไปจนถึงแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวหลายล้านคน แต่การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้การเดินทางทั่วโลกหยุดชะงัก และกำลังพลิกโฉมการท่องเที่ยวไปอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนในระยะสั้น ผู้ร่วมสัมมนาเสนอให้เพิ่มการสนับสนุนแก่แหล่งมรดกทางวัฒนธรรม สถานประกอบการ และธุรกิจอื่นที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้แน่ใจว่ากิจการสถานที่เหล่านี้จะผ่านพ้นช่วงเวลายากลำบากนี้ไปได้จนกว่าการท่องเที่ยวจะเริ่มฟื้นตัว การปรับตัวและความเสี่ยงของวงการมรดกทางวัฒนธรรม การจัดสัมมนาครั้งนี้มีความกระตือรือร้นในการจัดหาช่องทางออนไลน์ เช่น นิทรรศการเสมือนจริง หรือแบบสามมิติ นอกจากนี้การเข้าถึงข้อมูลโดยใช้ระบบดิจิทัลเป็นการทำลายอุปสรรคต่างๆ ตลอดจนส่งเสริมการสื่อสารและการแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างผู้เชี่ยวชาญและบุคคลทั่วไป ซึ่งเป็นวิธีใหม่ในการเชื่อมต่อคนทั่วไปเข้ากับมรดกทางวัฒนธรรม การให้ประสบการณ์ใหม่คือกุญแจสำคัญประการหนึ่งในการเข้าถึงทางดิจิทัลประสบความสำเร็จสำหรับมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ในภูมิภาคเอเชีย ได้จัดการประชุมขึ้นและได้แนะนำว่าประสบการณ์ออนไลน์ควรเป็นช่องทางให้ผู้เยี่ยมชมสามารถเรียนรู้และชื่นชมผลงานแบบที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน เช่น ต้นฉบับที่เปราะบาง ซึ่งสามารถนำมาจัดแสดงได้แต่ในรูปแบบดิจิทัลผ่านเว็บไซต์เท่านั้น การสำรวจโบราณวัตถุ เช่น มัมมี่ ในแบบสามมิติ หรือการชมเบื้องหลังการทำงาน แต่วิธีใหม่ๆ ในการสร้างรายได้ผ่านการเข้าถึงทางดิจิทัล ยังคงเป็นสิ่งจำเป็น เพื่อให้แน่ใจว่ารายได้เหล่านี้สามารถเปิดโอกาสใหม่ๆ ให้สถาบันมรดกทางวัฒนธรรม และชุมชนอุตสาหกรรมทางวัฒนธรรมได้เจริญเติบโตอย่างยั่งยืนต่อไป แผนการดำเนินงานก่อนจัดสัมมนา สำรวจประเด็นปัญหาและความต้องการของการสัมมนา โดยพิจารณาจากปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้นในการทำงาน หรือปัญหาที่เกิดขึ้นในหน่วยงาน ความต้องการของบุคลากร แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการจัดสัมมนา เพื่อให้การพิจารณาและดำเนินการไปตามหน้าที่ต่างๆ ที่ได้รับมอบหมาย และเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย เขียนโครงการสัมมนาเพื่อกำหนดความชัดเจนของการดำเนินงานขั้นตอนต่างๆ ซึ่งจะทำให้การดำเนินงานสัมมนาสามารถดำเนินไปได้ด้วยความเรียบร้อย และมีประสิทธิภาพ ขั้นดำเนินการเตรียมการสัมมนาเพื่อทราบประเด็นปัญหาและตัดสินใจที่จะสัมมนาแล้วควรจัดเตรียมการสัมมนาให้บรรลุและตรงเป้าหมายที่ได้วางไว้ แผนการดำเนินงานขณะจัดสัมมนา หนึ่ง ลงทะเบียน สอง เปิดการสัมมนา สาม จัดประชุม สี่ ปิดการสัมมนา แผนการดำเนินงานหลังการจัดสัมมนาเสร็จสิ้น ผู้จัดทำโครงการทำแบบสอบถามความพึงพอใจในรูปแบบ Google Form ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ค่ะ จบการนำเสนอ